สบายดียามแลงเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนา สร้างพี่น้องคอมเมนต์ว่าสร้างบ่ได้มาบ่มื้อนี้ สร้างเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้เพิ่นหยุดหยุดงานไปหลายวันเลยบ่รู้เว้ย หยุดงานไปหลายมื้อเลย
หน่อย
อะไรครัวเฮากันยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย ครัวเล็กๆ พอได้ไว้สิ่งไว้ของไว้ถ้วยไว้บ่วง นี่ครัวกับไข่แน่บัดนี้ จะได้คนลงมาจากเทียงจ้ะยังอียาอยู่เทียงพี่น้องเอ้ยยังหกยังอันนั้นอยู่เด้อเพราะว่า ของอุปกรณ์สร้างยังมีหลายอย่างจากตู้ซอกตู้เสื่อมมันยังบ่ทันแล้วนะพี่น้องเอ้ย โอ้จักสายฟืนสายไฟเขาเจ้า ยังหลาย เดี๋ยวก็ป้าไว้ ตอนนี้บ่ดาวก็กำลังตัดหญ้าให้งัว ช่วงนี้ก็สิเอาไปลงเตานี่พี่น้อง ตอนนี้ยังถมอยู่ ถมเตาตัวนั้นแล้วแล้วจังมาต่อตัวนี้อีก บ่ดาวตัดหญ้าให้งัวพูนทุ่งนาพูน
ตัวยังน่าทำหน่อยเออ ตะเสียน เอาที่ลงดิน
ไปกระสอบไป
ขัดต้อง
ไปหาไป ไป
เอาแล้ว
ไป ย่างย่างมาหาบ่ต้องเอา อาบน้ำให้แล้วเลย ไอ้บังเอ้ยกวดหญ้า หักแล้วถูกใจเพื่อนแล้วเพกหน่อย อืม
เจ็ดสอบคือเก่าบ่เนี่ย
จักแล้วสิได้จักสอบแล้ว จังบ่ได้เลี้ยงเฮิงมื้ออื่นกะ
ไปแค่ไหนนะ
ไปแล้วยามัน
ถ้าพาถ้าถ้ามันพากันไปหาเห็ดกัน
หืม
หาแล้วพากันไปหาเห็ด
ตอนเลี้ยงงัวนะ
นี่ตอนลงเตียงให้เห็ดปวกดอกหนึ่ง
ได้บอกดอกหนึ่งห้าเฮ็ดเท่าไหร่
แต่จะให้ แล้วเห็ดก่อไล่เติบแล้วเห็ดก่อ อักป้าว่าอยู่นอกค่ะนี่อ่าไม่น่าจะขายเลย
หืม
เห็ดก่อละ
ไม่น่าไปขายเลย เพิ่น
เออ
เนยได้ร้ายบ่เฮ็ดก่อนน่ะเราก็ให้น่ะ
เราหาบ่ได้
ได้จักดอก
กบก็ได้ตัวหนึ่งอะไรจะให้
อืม กบก็ได้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยว ไปต้องกุ้งกุ้งเขาเปิดตรงอุ้ยน้อยกบกบ
นี่มาน้ำ
อืม
บ่ต้องไปบ่ต้องไปบ่ต้องไป ราชาเป็นผู้เสิร์ฟน้ำบ่เนาะ มาพี่มาพี่มาพี่มาขยันไม่ให้เลยเร็วๆนั่งอยู่ซื่อนั่งอยู่ซื่อแน่นี่
อืม
เบิ่งพอเบิ่งพอตัดหญ้าพูเบิ่งพอตัดหญ้าพูเบิ่งเอ้ยเนยกวาดหญ้าให้งัวพู เพิ่นแป้งอัน แป้งใบตัดใหม่บาทนี่ แต่ว่าตัดคักอะไรเนาะเนย
มา เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาคันคาย ปะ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 
เบิ่งแน่หน่อไม้เฮาหักลงมาพูหน่อไม้มาห้ามหักลงมาอีกแล้วพูว้า
มันรู้ทำไมมันทำ
ลายหน่อเลยใช้มาห้ามเอาเล็กมาถิ่มไว้นะใช้ลูก กอดแม่ไว้มาแม่อูบปะไปอูบไปเบิ่งพอปะ เบิ่งเอ้ยกวาดหญ้ายามแรง
อืม
อืมนะ ใช้ลูกใช้
อืม
อืมเอ้ยนะใช้ฮุกหญ้าเอ้ยเนยกวาดหญ้านี่
อืม
เพื่อน้อยอุ้ยแดงหน่อไม้เนาะเนยผู้ อ้าทำไมยามแรงอะนะพี่น้องเอ้ย มาแกงหรอแล้วนี่ ช่วงนี้หน่อไม้อันบูดบ่เป็นตาแกงติ ห่วยห่วยห่วย พี่น้อยพี่ทั้งพี่นะกวาดแล้วนี่ กองนี่กับแจ๊แจ๊หัวนี่กวาดให้รสชาตินะกว่า มีสองอัน อ้าดอกอัญชันเฮากระลายแต่พ
อืม
เอามาทางนอกขัวพี่ อืมเด้อ
ตัดผักกะลีก็บัดนี้
อืมคักลีเนาะเฮ้ย กวาดกระคักอีกบ่ มันหญ้าอ่อนเด้
อืม อืม อืม
โถ ป้ากะเพราอยู่พี่กะเพรานะ ว่าอยู่กะเพราบ่มีเว้ากัน พี่ต้นกะเพรานะพี่น้องเอ้ย พี่ พี่เนยต้นกะเพรานะเนย ป้าหากะสิเห็นได้นี่นะ ที่จริงนะขับรถก่ายอยู่ พี่ อืมในแจหัวน่ะมื้อนั่นน่ะอบหมูแล้วบ่มีฮอดกะเพราใส่เล็มใส่สี่ห้าใบ พี่จนมันแก่เบิดแหละโอ้ยจะแม่นเนยเอ้ย เนยก็บ่เห็นบ่เนย เนาะ ต่างคนต่างบ่เห็น พี่ต้นกะเพรานะพี่มันออกมาฮอดพี่ พี่ ออกมาทางแคมทางพี่นั่นเบี้ยมันน่ะงามหนึ่ง ต้นใบกะเพราหรือเวลาผัดกะเพราอยากให้แม่ยองใส่หัวให้นะ เออเบิ่งซะถ้าให้ <laughs> ผักด้านนี่ <laughs> เอามาอีก เบิ่งแมวให้ อ่ะเก็บเอาเก็บเอา ดอกอัญชัน เออสบายดีนะปลาลุงเนี่ย สบายดีปลาลุงแน่ลูก มามา มาแม่เห็ดหายมา ท่าบ่ให้คิ้วดกบ่ให้ผมหัวเศร้าหัวล้านบ่ อืมอืม น่ะโอ้หล่อเลย เอาอีกบ่เอาอีก เอา มา ดอกอัญชันก็หลายผู้ เต็มแต่หัว กะเพราลูกนะกะเพราเวลาผัดกะเพราแล้วมาทำบอกแม่เด้อกะเพราอยู่นี่เด้อแม่เด้อ แม่มาดูบัดนี้แม่มาหาปลาลุงบ้างแน่ เห็นไหม แม่มาหาปลาลุงบ้างแน่ เฮ้ยย่าเป็น คิวยังอันนี้ ให้ทาหัวหาย ยุ่งเอากินแก้มอีกเลย บ่หาม โผทาเองอีกได้ อยู่นะแม่ ผู้แม่มือแม่จน นี่เบิดเลย พอแล้วพอแล้วแล้วกระปุงแหละ อ่าเท่านี้นะ ลายอยู่นี่ ว่าได้ให้งัวกินเลี้ยงก็บ่ต้องเลี้ยงเฮิง ให้ได้ตัวใดลูก นี่ นี่ อ้าว อืมดึงเอา
อืมอืม
เอาอันนี้
อืม
โอ้ยจะมาเอาหลายแท้เอา
อืม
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 อืมพอพอพอ พวกนี้ผมเนยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพวก เนยก็หาก็ขึ้นมา ไปเถียงเพิ่น พากันไปหาเห็ดเพิ่นว่า หาเห็ดแต่กบตัวหนึ่งนะชาวะ
อืม
มันอยู่ในใบตองบ่นะชา อืม
ไม่ต้องมีกุ้งเลย
อืม
เดี๋ยวบ่เฮ็ด
อย่าไปใกล้เอื้อยอย่าไปใกล้เอื้อย อย่า อืมโยนดูเตะดู เตะต่อดู เก่งได้สองสาวซอยเวียกซอยงาน หญ้ามันอ่อนเนาะอาซา มันฮุบง่ายอยู่ น้องดีบ่ได้ออกมามันนี้เลื่อยไปซองสาวเพิ่น มาเด้อยันงูเด้อยันงูเด้อมาแม่เด้อ โอ้พอตัดไปเรื่อยๆมาจะคกกระสอบกับพ่อแล้วมาห้ามมาพี่ลูก บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดปะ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 
โอ้มันหล่นจากเอื้อเลยนะ
อืม บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดลูก
อืม
เออไปเอาซะไปเอาซะไปย่างย่างไปเอา เอาโลดเอาโลดคันเอาเทิงเอาโลด ไปปีนเอาละพวกเอา
อะไรอยู่บ่
นี่เพิ่นเอาได้เพิ่นว่าเบิดดอกอันสั้น <laughs> มาหาหน่อยมาบาดมือเดียว ตะกี้บ่ฮู้แล้วมันมีคิดว่ามีแต่ต้นน่ะ หลายหลายเลยดอกอันสั้นน่ะจักสิเฮ็ดอันเมนูอิหยัง น้ำดอกอันสั้นมีบ่นั่นน่ะซะ เดี๋ยวเขาไปยองยองใส่ข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวอันสั้น
เก็บไม่เดี๋ยวมันมืดแล้วบัดนี้
เบิดต้นก็คัก บรรยากาศยามแลงอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้เขียดจะหน้าบ่ฮ้องดอกฝนบ่ตก แต่น้ำนั้นยังมีอยู่ หนทางก็เปื้อนเมื่อคืนนี่ตกมีแต่เม็ดใหญ่ๆตกแล้วก็หยุดไป อืมมันหักลงนะจักสิเฮ็ดเมนูหยังหน่อไม้ก็ได้ แค่นั้นไปเฮ็ดหน่อไม้ เอาบ่เทิงบ่ลูก อย่าเผาย่างเผาย่างนี่มักหญ้าหลายนี่หญ้าหลาย มามามาทางนี้นะหาเนยป้าไปหาพ่อป้าไปเบิ่ง เนยกวดหญ้า พ่อก็ตัดหญ้าได้ไปตัดใหม่ ไม่ ห่วยเป็นอะไรพ่อใหญ่อันนี้ น้ำเย็น ใกล้ๆนึงดอก สิมาเอาบักคำเมื่อล้างก้นแล้วก็สิ หนึ่งเข่าแล้วบัดนี้ นี่ให้งามพี่น้องเอ้ย ตะกะ บอนที่ปลูกบักข้าวโพด ปลูกปลูกมากัน ถั่วบักแตงที่นี่แหละ นี่ให้ลุ่มในแห้งก็งามนะจุดเลย พอได้เองพองามแต่แต่ตะกะแหละ อันนี้เขาเขาจะเอาพี่น้องเอ้ย นี่หน้าใกล้ๆกันนี่หน้าน้องแม่มเลย
อืม
อืมนี่เขาบางห้ามงามบ่ปะลุงว่าสิถามนะไหม งามบ่
อืม
งามอยู่นะพี่น้อง พุ่มนะกับพุ่มดอกกระเจียว ต้นใหญ่เลย ยามเดือนหาเดือนหกก็เป็นได้ดอกกระเจียว อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดคุยแม่นบแดงไผ่นี่ นี่น้องเนยสู้ๆ เขาลูกเขานะ
อืม อืม
เขา อย่าลงอย่าลงอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสีนั่นไรนะ มันสีบาดมือ ปะ
อืม
น่าเด้มันบาดมือเลยนะ ปะเมื่อล่างปะ โอ้ซับซ้อนขนาดร่างกาย ไปลูกปะ บอกกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องที่มารับชม ท่านว่าหน่อยเมื่อก่อนเลยปะ
อืม
บ่เอาลูกพักขะแยงพักขะแยงบ่เอาขยะเนาะ สู้บ่
ชู
สู้ว่าไป จะกลัวอะไรผู้กองล่ะ
มันไม่อึวะ
หืม ใช่แล้วท่านว่าน้อยเออเออเดี๋ยวมาล้างก้นก่อน เนาะเดี๋ยว <laughs>